สนับสนุนโดย XD Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย จบในเว็บเดียว เฮ้ย เฮ้ย มีปลา เอาละครับผม สวัสดีเราพ่อมดแม่มดหัวใจ Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับผม ผมคือเบคอน ก็ในวันนี้เนี่ยเกม Wacky Wizards นะครับ มันได้มีอัปเดตไอเทมพิเศษมาเว้ยคุณผู้ชม ซึ่งผมก็ได้ทำการซื้อไว้แล้วแหละ นี่เลยผ้าคลุมซูเปอร์ฮีโร่ ก่อนอื่นเนี่ยเราลองใส่แต่ผ้าคลุมนะครับผม ใส่ไป spawn ออกมานะครับ แล้วก็ดื่ม เราจะได้เป็นซูเปอร์แมนนะครับ ซึ่งซูเปอร์แมนตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจากยิงตาเลเซอร์แล้วก็บินนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นซูเปอร์แมนในหนังแล้วเนี่ยมันจะวิ่งเร็วด้วยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันก็วิ่งปกตินะครับ เหมือนตัวละครทั่วไปเลย ผมคิดว่าเขาน่าจะอัปเดตตัวละครที่วิ่งเร็วๆมาสักตัวก็ยังดีนะครับผม ก็ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าเราเอาเจ้าผ้าคลุมนี้เนี่ยไปผสมกับไอเทมอะไรแล้วเนี่ยมันกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับผม แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมคิดว่าผมจะผสมกับนางฟ้าก่อนนะครับผม ชิ้นแรกเลยใส่ไปนะครับ ไม่ mix อ่ะ โอ้ แย่มาก เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราลองใส่สมองดูนะครับ ใส่ไป อันนี้ก็ไม่ mix นะครับผม แล้วก็ใส่เท้ายีราฟไปนะครับ มันจะได้อะไรวะ The Flash โอ้ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ดื่มนะครับผม
The Flash.
เฮ้ย เท่ เท่มาก ว้าว เฮ้ย วิ่งเร็วมาก โอ้ อุ้ย แต่ตัวนี้เท่ ตัวนี้เท่ ผมชอบมาก นี่สิซูเปอร์ฮีโร่ของจริง โอ้ย โอ้ย ติด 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 <laughs> บินได้ด้วยเหรอ บ้า อ๋อ มันน่าจะเป็นพลังของซูเปอร์แมนเมื่อกี้นะครับ น่าจะเป็น potion ทับซ้อนกันนะครับผม โอเคนะครับผม ผมว่าเราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม คราวนี้เนี่ยเราลองใส่เป็นไอเทมพิเศษบ้างไหมคุณผู้ชม ผมว่าผมเอาเป็นพวงมาลัยรถแล้วกันนะครับผม ไม่ได้อะไร ใส่ไปนะครับ Purple Guy Car เหรอ คืออะไรอะ รถสีม่วง อะไรวะ ลองดื่มดูนะครับ What อะไรเนี่ย เหมือนมันเลย เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ นี่ <laughs> ชาดอส <laughs> น้องมันม่วง <laughs> <laughs> ธานอสเอ้ยทำไม <laughs> เอามันเหมือนดาเบบี้เลยนะแต่นี่มันเป็นหัวธานอส <laughs> เอ้ยตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นมันม่วงเว้ยคุณผู้ชม <laughs> มันเป็นหัวธานอส <laughs> โอเคนะผม reset item ต่อไปเนี่ยเราลองใส่เป็นเจ้าหมีนี่ดูนะครับไม่ได้อะไร ใส่ไปนะครับ ไม่ mix อ่ะอันนี้ไม่ mix อ่ะใส่เป็นหม้อแล้วกันนะผมซุปเปอร์หม้อเว้ยคุณผู้ชมไม่น่าใช่ อันนี้ไม่ mix นะครับผม ผมว่าคราวนี้เนี่ยเราลองไป item ธรรมดาบ้างไหม เป็นหูแล้วกันนะครับ หูนี่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวอะไรนะผมแต่ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ Green Dude เฮ้ยตัวอะไรตัวเขียวๆดื่มนะครับ วัด
If you smell what the Rock
เฮ้ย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 เท่มาก ทรงพลังทำอะไรได้บ้าง ปาหินไม่ได้กระโดดดูนะครับ ว้าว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  ว้าวเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างเฮ้ยคุณผู้ชมเคยเห็น The Hulk กระโดดไหม กระโดดทีเนี่ยข้ามไปหลายเมืองมากเลยนะผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า The Hulk Made in China ตัวนี้เนี่ยมันจะกระโดดไปถึงเจ้าตัวส้มๆนี้ไหมนะครับผม1 2 3เหมือนว่าจะไม่ถึงว่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้อ่ะผมยืนอยู่ตรงนี้เลยตรงเนี้ย แล้วกระโดดมาตรงเนี้ยนิดเดียว ถ้าเป็นในหนังอ่ะมันต้องกระโดดไปถึงตรงนู้นแล้วอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราลองกระโดดลงน้ำดูบ้างนะครับผมว่าถ้ากระโดดลงไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะกระจายไหมนะครับผม1 2 3ปึ๊บ ไม่คิดไม่ฝันไม่เหมือนที่จินตนาการไว้เลย <laughs> โอเคนะครับต่อไปเนี่ยเราลองใส่แซนด์วิชดูบ้างนะผมมันจะได้ตัวอะไร Evil ปีศาจตดเหรอปีศาจเหม็นอะไรสักอย่างนี่แหละดื่มดูนะครับผม What
You can't touch this.
อ๋ออันนี้เนี่ยเป็นปีศาจตดนะครับผมแล้วมันทำอะไรได้อะ มันเป็นควัน อันนี้น่าจะต้องไปลองในเซิร์ฟทั่วไปนี่ครับผมว่าเจ้าควันตรงนี้เนี่ยมันมีพิษไหมนะครับผม ถ้ามีพิษเนี่ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะแบบดมตดแล้วตายอย่างเงี้ย <laughs> โคตรอนาถอะเอาจริง <laughs> โอเคนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราลองไป5อันแล้วใช่ไหมคราวนี้เนี่ยเราลองใส่ pool noodle ดูนะครับผมใส่ไป มันจะได้อะไร ไม่ mix นี่ครับอันนี้ไม่ mix ไม่เป็นไรใส่เป็นกิ้งก่าดูแล้วกันนะผมใส่ไป เป็นอะไรเนี่ยตัวเล็กมาก Invisible แบบมองไม่เห็นอะไรงี้เหรอ ลองดื่มดูนะครับ ดูภายนอกไม่มีอะไรนะครับ กดเพื่อใช้ potion ลองกดดูนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ 1 2 3เฮ้ย แจ๋ว อันนี้แจ๋ว เยี่ยม เจอมาดับเบิลซิกถือกำเนิด ไม่มีใครเห็นผมแน่นอนนะครับ ผมชอบมากการหายตัวเนี่ย เราจะทำอะไรก็ได้เว้ยคุณผู้ชม อิสระมาก แต่ไม่รู้ว่าถ้าเราไปเล่นในเซิร์ฟทั่วไปเนี่ย ชื่อมันจะขึ้นบนหัวหรือเปล่านะ คือร่างเดิมนะผม ปึ้ง คราวนี้เนี่ยเราลองใส่เป็นไดนาไมต์ดูบ้างไหมคุณผู้ชม อาจจะเป็นมนุษย์บอมเว้ย ใส่ไปนะครับ <laughs> ไม่มิก ไม่เป็นไรนะครับผม คราวนี้เนี่ยใส่เป็น Robux ดูบ้างนะครับ อาจจะเป็นเศรษฐีดูไบก็ได้เว้ยคุณผู้ชม ยอดมนุษย์ผลิตเงินไม่จำกัดเนี่ย แมนแบท แบทแมนดิ มันต้องแบทแมนดิ ซูเปอร์ฮีโร่อะ part ที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งแต่งตัวเป็นแบทแมนไปนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะอัปเดตน้ำยาค้างคาวมาให้ผมเว้ยคุณผู้ชม แต่ชื่อ potion เนี่ยมันไม่สำคัญหรอกนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะกลายเป็นอัศวินรัตติกาล
I'm Batman.
ดื่มนะครับผม <laughs> แบทแมน แมนแบท <laughs> มันไม่เหมือนแบทแมนเลยเว้ย แต่มันก็คือมนุษย์ค้างคาวแหละจริง <laughs> ดูดิ มันมีปีก แล้วมันก็มีผ้าปิดตาตรงนี้เหมือนแบทแมนเลย แต่แบทแมนมันไม่มีหูน่าเกลียดแบบนี้เว้ย เดี๋ยวเราเนี่ยลองดูความสามารถมันก่อนไหม เห็นว่ามันมีปีกด้วยอ่ะ มันน่าจะบินได้นะผมว่า ลองบินดูนะครับ เอ้ย บินได้ บินได้ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ นึกว่าจะเป็นแบบมนุษย์ค้างคาวที่ฟังแต่เสียงโซน่าอะไรเงี้ย กระจอกเลยนะแบบนั้นในเกม Wacky Wizards ไม่ได้ใช้นะครับผม ก็สรุปว่าค้างคาวตัวนี้เนี่ยมันบินได้แค่นั้นแหละครับผม ไม่ได้มีความสามารถอะไรเหมือนแบทแมนเลยเว้ยคุณผู้ชม ไปไอเทมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม คราวนี้เนี่ยเราลองใส่เป็นแมงมุมไหม อาจจะเป็นสไปเดอร์แมนก็ได้นะคุณผู้ชม ผมเห็นอัปเดตมาหลายทีละสไปเดอร์แมนเนี่ย นี่ไงสไปเดอร์ดูดนะครับผม เดี๋ยวผมขอ reset ตัวละครผมก่อนนะครับ แล้วก็ spawn ออกมานะครับผม แล้วก็ดื่ม ว้าวเฮ้ยคราวนี้มาสไปเดอร์แมนของจริงนี่ คนใหญ่ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นสไปเดอร์แมนจริงๆเนี่ย มันต้องไต่ผนังกำแพงอะไรได้เว้ยคุณผู้ชม เราลองเดินดูนะครับผม ว้าว nice ผมสงสัยว่าการที่เขาอัปเดตฮีโร่มาหลายๆตัวในครั้งนี้เนี่ย มันจะเกี่ยวกับคำใบ้ในอัปเดตครั้งหน้าหรือเปล่านะครับผม แต่เท่าที่เล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจอตัวละครที่เป็นตัวร้ายเลยนะครับ แบบโจ๊กเกอร์หรือฮาร์ลีควีนอะไรเงี้ย แต่ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมอัปเดตครั้งนี้เนี่ยถึงเป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่นะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโลกเวทมนต์เลยเว้ยคุณผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยเราลองไอเทมพวกนี้ไปหมดแล้วใช่ไหมครับผมก็เหลือแต่โซนพวกนี้นะครับคราวนี้เนี่ยเราลองใส่ปลาดูนะครับผมอาจจะเป็นมนุษย์เงือกก็ได้นะครับผมอควาแมนเฮ้ย spawn ออกมาดูนะครับผม แล้วก็ดื่มอควาแมนจริงดิ เฮ้ยมีปลาเฮ้ยอควาแมนจริงด้วยมีปลามาด้วยแล้วตีศูนย์อควาแมนไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะบินได้ด้วย ว่ายน้ำไม่ได้เนี่ยผมกดลงน้ำแล้วเนี่ยตัวมันไม่ลงเว้ยคุณผู้ชม ว่าแต่อควาแมนไม่มีตีศูนย์จริงดิแล้วมีปานิโมตัวเดียวแล้วแบบนี้ผมจะเอาอะไรไปต่อสู้เนี่ยกองทัพปานิโมเหรอ <laughs> คราวนี้ก็เป็นปืนแล้วกันนะครับผมอาจจะเป็นไอรอนแมนไหมคราวเนี้ยปืนอะ ไม่ใช่ โพทอกันคือปืนอะไรวะเนี่ย ดื่มดูนะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ ปืนรังสีเหรอ ไม่รู้ลองยิงดูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเหมือนประตูมิติเลยเว้ยคุณผู้ชม ลองดูนะผม เฮ้ยจริงด้วย งั้นเดี๋ยวผมลองยิงไปตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับยิงไป แล้วก็ยิงตรงพื้นนี่แล้วกันนะ เดินดูนะครับ เฮ้ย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 อันนี้เจ๋ง <laughs> เอาไว้แกล้งเพื่อนได้เลยนะเนี่ยอันนี้ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยปืนที่สร้างประตูวาร์ปได้เนี่ยโอ้ my god ทำไมเขาเพิ่งอัปเดตมาจริงๆอ่ะมันได้อัปเดตมาตอน UFO แล้วไหมเฮ้ย ต่อไปเนี่ยก็เป็นพริกละกันนะครับผมเดาว่าน่าจะเป็นมนุษย์พริกนะ <laughs> ไม่น่าจะเป็นมนุษย์ไฟเว้ยฮิปบาร์ในเบนเทนอ่ะใช่ป่าวะฮูแมน เผาอะอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ดื่ม เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย หัวลุกเป็นไฟ บินได้ไหมอ่ะเอ้ยบินได้บินได้ว้าว ฮิปบราสแต่ตัวละครมันแข็งทื่อไปหน่อยว่ะคุณผู้ชมดูดิยืนนิ่งเลยอ่ะเขาน่าจะออกแบบให้มันดูสมจริงหน่อยนะมันเท่มากเลยนะตัวเนี้ย ต่อไปเนี่ยเป็น pet tag แล้วกันนะครับผมคิดว่าเนี่ยเป็นแบบ super dog super cat นี่หรือเปล่าใส่ไปนะผม มันไม่ mix อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เป็นกระป๋องแม่มดไหมกระป๋องน้ำอัดลมแม่มดใส่ไปนะครับ werewolf หมาป่าบ้าน่ะหมาป่าดื่มดู มันต้องรอพระจันทร์ขึ้นไม่ใช่เหรอหมาป่ากดเพื่อใช้ potion เฮ้ยไม่ธรรมดา ตัวนี้ไม่ธรรมดามันทำอะไรได้บ้างวิ่งเร็วไม่ทำอะไรได้วะเนี่ยกระโดดสูงก็ไม่ ปล่อยพลังก็ไม่ สรุปนะครับตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยกระจอกมาก ต่อไปเนี่ยก็เป็นนวมนะครับผมถ้าใส่ไปมันจะได้อะไรอ่ะ นักมวยซุปเปอร์นักมวยเหรอไม่น่าใช่นะครับ Lightsaber เฮ้ยเดี๋ยว lightsaber มันเป็นดาบใน Star Wars ไม่ใช่เหรอใช่ไหม เฮ้ยจริงด้วย จริงด้วยคลิปที่แล้วผมเพิ่งพูดถึงดาบ Star Wars ไปเว้ยคุณผู้ชม ขอพลังจงสถิตอยู่กับข้า ว้าวนี่ไงโยดาของผมว้าวท่านโยดาในที่สุดเขาก็อัปเดตดาบ Star Wars มาให้ท่านโอ้ฟันได้ด้วยเท่มากว่าแต่มันเอาไปฟันใครได้ไหมในเกม Wacky Wizards เนี่ย มันจบแล้วอนาคินวันนี้คือวันตายของเจ้าเดี๋ยวก่อนดีเดี๋ยวก่อนดีชัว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  ชัวตายซะ เขา reset ตัวละครอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ค่าจ้างเขาก่อนครับเขาอยากได้หนวดซุดให้ค่าจ้างเขาก่อน <laughs> โอเคเอาไปเพื่อนเอาไปเอาไป <laughs> ต่อไปเนี่ยผมใส่เป็นต้นไม้นี่ไหมคุณผู้ชม ใส่ไปนะครับผม คืออะไรวะเนี่ยไอวี่ไอวี่แล้วก็ดื่ม ว้าวทำอะไรได้บ้างวิ่งก็ไม่ได้นะผมกระโดดก็ไม่ได้สรุปมาทำอะไรได้เนี่ย กด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่มีพลังวิเศษปล่อยเถาวัลย์ ตัวนี้มีพลังวิเศษนะครับแต่ไม่รู้ว่าไปใช้กับใครได้ไหม ต้นไม้เอ๋ยจงกลืนกินพวกนี้ซะ มามมามมาม no <laughs> ไม่ใช่แม่ no no dude <laughs> โอเคครับผมต่อไปเนี่ยเราลองใส่เป็นหนวดของซุดนะครับอาจจะเป็นเทพเจ้าซุดเว้ยคุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจมากใส่ไปนะครับผม Purple Dude เทพเจ้าสีม่วงไม่ใช่ไม่ใช่คืออะไรไม่รู้ลองดื่มดูนะครับ เอ้ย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 ธานอสถ้าเป็นในหนังเนี่ยธานอสมันดีดนิ้วทีเดียวจะทำให้คนหายไปครึ่งโลกใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองดีดนิ้วทีเดียวให้คนทั้งเซิร์ฟหายไปหมดเลยนะครับผม1 2 3แล้วเจ้าคนนี้ยังไม่ไปอีกเหรอ <laughs> ไอฉันต้องการอันนี้โอ้ฉันต้องการอันนี้เอาไปดีเพื่อนเอาไปเอาไปเอาผ้าคลุมไปด้วยอ่ะผมให้